เชฟเขาทำกับข้าวให้กินสเต็ก
อืม
เสิร์ฟคู่กับสลัดเก่งมากเลยลูก อร่อยจริงๆนะ โอ้โห จิ้มเอาด้านที่เป็นมันลงก่อน
เอาจิ้ม
อันนี้มันก้อนเนื้อหรือก้อนภูเขาไฟ โอ้ยเชฟ คืออยู่นะ คืออยู่นะ
เพื่อความอร่อยนะจ๊ะ
ไม่คือว่ามันจะกินได้ไหม
กินได้ ไม่ได้ก็ต้องกินบังคับครั้งแรกนะจ๊ะทำสเต็ก
เออ เอาให้มันกินให้ได้นะ
ต้องต้องกินได้อยู่แล้ว
โอ้ตายแล้วกูขาดทุนไหมเนี่ย
ไม่ขาดไม่ขาดหอม ถ้ากลิ่นหอมแปลว่าสัญญาณดี
เฮ้ย แม่ทำให้กินก็ไม่ถูกใจ
ไม่ได้ต้องทำเองต้อง
ต้องทำเอง
ต้องฝืนธรรมชาตินิดนึง
มันจะกินได้ไหมมาดูกัน เขาต้องทำเองนะ แม่ทำให้กินก็ไม่ถูกใจนะ สามชิ้นนี่สามพันมันจะรอดไหมมาดูกัน
มีชายาแซ่บนะนี่
อืมกำลังดีเลย มีเดียม โอ้ยเป็นทำเป็นรอดรอดอืมโอ้ยเก่งมาก <laughs> ได้ได้ได้
แสดงว่าต้องมีครั้งที่สองนะ
โอ
อ้ืม
ยโอเคโอเค ได้เลิศมาก เสิร์ฟกับสลัดชิมไปเลยลูก อร่อยมาก อืมอร่อยกว่าแม่ทำอีก อืมอร่อย
อืม
ดูที่มากเลยโอ้โหชนะเลิศ
น่ากินนะ
อืมน่ากินมากเลย โอ้โห ความจุยซี่ ดีงามมาก โอ้โห
อยากชิมมั้ยนี่ โอ้โหดีงาม
เขาก็ทำสลัดซึ่งเป็นอะไรนะ สลัดสำเร็จรูป
ใช่เพราะทำเองเดี๋ยวมันจะไอ้นั่นมันจะไม่อร่อย
<laughs> จะอร่อยเกินไป
อืมใช่
<laughs>